สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับโค้กนะครับ The Artist Marshmello Limited Edition นะครับ ตัวนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่และแตงโมนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็มีคาเฟอีนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่าใส่ที่ซื้อมาเพราะว่าคำว่า limited edition แหละ มันไม่ได้มีทั้งปีนะจ๊ะ limited edition ก็คือมีจำนวนจำกัดนะครับผม อ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยกลิ่นหอมนะกลิ่นหอม โอเคครับ แตงโมสีแดงสตรอเบอรี่สีแดง เทออกมา มันก็สีดำแบบน้ำโค้กปกตินี่แหละจ้ะ เฮ้ยได้กลิ่นหอมนะ เฮ้ยมันมีกลิ่นหอมสตรอเบอรี่ออกมาชัดเจนน่ะ เดี๋ยวหาแตงโมก่อน เออ มีแตงโมอ่อนๆออกมานะครับ แต่ว่าสตรอเบอรี่นำนะก็ตามด้วยแตงโมอ่อนออกมา เฮ้ยตัวนี้หลับตาดมเนี่ย ไม่รู้เลยว่าเป็นโค้กนะ ถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นโค้กก็ไม่รู้นะ แต่ว่ากลิ่นสตรอเบอรี่นำแล้วก็กลิ่นแตงโมตามชัดเจน โอเคครับ ตอนนี้ชิมรสชาตินะจ๊ะ อ่ะ โอเคครับ เฮ้ย ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแปลกครับ คือถ้าเกิดเราดมกลิ่นเนี่ย เราจะได้กลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็แตงโมนำใช่ไหม แต่พอเรากินนะครับ ลิ้นเรารับรสเนี่ย เราจะได้รับกลิ่นแตงโมนำนะ แล้วก็สตรอเบอรี่ตามนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยหวานมาก อย่างแรกครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือว่าซ่าน้อยนะครับ คือว่าถ้าเกิดใครชอบซ่าเยอะๆอ่ะ ก็ไปกินนะครับ ไอ้พวกสตรอเบอรี่ ไอ้ ไอ้พวกโค้กแบบมีน้ำตาลครับ ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโค้กหรือเป๊ปซี่นะ ถ้าเกิดคุณทำสูตรไม่มีน้ำตาลขึ้นมานะครับ ความซ่ามันจะน้อยลงนะครับ ไม่เข้าใจนะครับ มันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะของสูตรไม่มีน้ำตาล ก็แต่ว่าหลักๆก็คือว่าหวานน้อยลงนะครับ แล้วก็เฮ้ยให้รสแตงโมนำแล้วก็มีรสแบบสตรอเบอรี่อ่อนๆตาม ไม่มีรสโค้กเลยนะ หลับตากินแบบไม่โค้กตรงไหนวะ รสโค้กมันน้อยมากนะครับผม โอเคนะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อั้นนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ ก็สามารถไปสนับสนุนกันได้นะจ๊ะ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า